ที่เห็นครับ ว่าเป็นน้ำสะอาดแน่นอนนะครับ น้ำจืดสนิทครับว่าแทบจะไม่มีน้ำอยู่เลยนะครับทั้งที่อยู่ในฤดูฝนถ้าเราทำธนาคารน้ำใต้ดินได้ถูกต้องเนี่ยนะครับเราจะเก็บน้ำได้ดีปริมาณเยอะใช้เวลาในการทำงานที่นี่นะครับเพียงแค่2วันนะครับเป็นงานจิตอาสาคู่นะครับเราอยู่ที่พื้นที่ของคุณไว้นะครับก็อยู่ใกล้ๆกันครับเพียงห่างกันเพียงประมาณสัก200 เมตรนะครับตรงนี้เรียกว่าเขากลางนานะครับเป็นพื้นที่สาธารณะที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นน้ำที่มีตั้งแต่เราทำธนาคารน้ำใต้ดินวันแรกเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีน้ำคงอยู่อย่างนี้ตลอดปี
มาทำเพื่อชาติมาทำเพื่อกัน
วันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม 2567 นะครับ มาลงพื้นที่ดู การทำ วางตำแหน่งการทำธนาคารน้ำใต้ดินที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยครับก็เลย มีเวลาว่างนิดนึงนะครับก็จะแวะมาดู ผลการทำธนาคารน้ำใต้ดินที่เขาทองพยุหคีรีครับ ครับก็เดี๋ยวมาติดตามดูครับว่าผ่านมา เกือบครบ1 ปีแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดตามนะครับ เอาละครับถึงพื้นที่แล้วครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่านะฮะแต่ว่าขออนุญาตแวะ มา ติดตามผลครับแล้วก็จะรายงานให้ ทราบนะครับ เอาแบบเรียวๆเลยครับ ก็ดูแล้วก็ดูเห็นความชุ่มชื้นอยู่บ้างแล้วครับ อาจจะเป็นเพราะฤดูนี้ด้วยนะครับแต่เราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง มีคนยืนอยู่คนหนึ่งครับ โอ้มีคนเอาวัวเข้ามาเลี้ยงในพื้นที่ ดูจากพื้นดินนะครับน่าจะ ฝนทิ้งช่วงหลายวันแล้วครับเนี่ยไม่มีความชุ่มชื้นไม่มีรอยฝนเลยนะครับ แห้งแล้วก็อากาศแล้งอากาศร้อนครับ แดดร้อนอันนี้คือสระลูกที่เราโอ้โหน้ำ ไอ้ยา เยอะมากครับ โอ้โห เดี๋ยวลงไปดูกันชัดๆนะครับแต่เห็นแล้วชื่นใจเลยครับโอ้โห นะครับ เดี๋ยวพาลงไปดูครับ ว้าว จอดหลบก่อนโอเค ครับสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม 2567 นะครับวันนี้มาเยี่ยมมาติดตามผลการทำธนาคารน้ำใต้ดินครับที่เขาพระ พยุหะคีรีนครสวรรค์นะครับหลังจากที่เมื่อวานเราไป ลงพื้นที่เพื่อ ดูวางแผนการทำธนาคารน้ำใต้ดินที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเราก็เลยถือโอกาสนี้แวะมาเยี่ยมชมนะครับว่ามาติดตามผลการทำธนาคารน้ำใต้ดินที่นี่ครับเป็นที่ของคุณไว้นะครับ เราดูจากดินนะครับ เนี่ยแห้งมากนะครับแสดงว่าที่นี่ ฝนทิ้งช่วงเป็นนานแน่นอนครับไม่มีความชื้นให้เห็นกับดินเลยนะครับก็ พามาเดินดูกันครับว่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ ต้องบอกว่าน้ำข้างล่างสวยมากนะครับน้ำสวยมากเดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างให้เห็นชัดๆอีกทีนะครับแต่น้ำสวยมากนะครับ ลงมาดูนะครับ น้ำอย่างที่เห็นครับ กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะครับ จริงๆสระลูกนี้นะครับก่อนทำการแก้ไขเนี่ยนะครับเจ้าของพื้นที่คือคุณไว้เนี่ยนะครับได้มีการขุดสระไว้แล้วนะครับแต่ไม่มีน้ำเลยนะครับพื้นที่สระลูกนี้ ถ้าตีเป็นตารางเมตรก็เกือบ2 ไร่ครับเดิมเนี่ยไม่มีน้ำ นะครับมีน้ำอยู่เป็นแอ่งคือเมื่อก่อนทำสะดือไว้ลูกหนึ่งนะครับแล้วจากพื้นบ่อทั้งหมดไม่มีน้ำเลยนะครับแต่พอเรามาแก้ไขด้วยการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับมาทำสะดือสระให้ถูกต้องนะครับดูครับปัจจุบัน นะครับในขณะที่พื้นที่รอบนี้ไม่มีน้ำนะครับพื้นที่รอบๆนี้นะครับที่เขาทองไม่มีน้ำเลยนะครับแต่ละสระนะครับแต่ดูน้ำที่นี่ครับดูสีของน้ำครับ บอกเลยครับว่าเป็นน้ำสะอาดแน่นอนนะครับและความลึกณจุดนี้นะครับนี่ ความลึกณจุดนี้อย่างน้อยที่สุดประมาณ 4-5 เมตร นะครับลึกมากนะครับ แล้วยาวไปนู่นเลยนะครับและเราจะเห็นว่าจากสภาพพื้นดินโดยรอบด้านนอกเนี่ย ไม่มีร่องรอยของการชะล้างของน้ำฝนนะครับแสดงว่าฝนตกเพียงเล็กน้อยในฤดูนี้ของพื้นที่นี้นะครับ ก็ยังสามารถเก็บน้ำได้ในปริมาณขนาดนี้และน้ำที่เห็นอย่างที่ทราบอย่างที่เห็นในภาพนะครับ โอ้โหเห็นแล้วอยากจะเล่นเลยนะครับจริงๆเนี่ยในครอบครัวนี้หรือว่าในชุมชนนี้เยาวชนหรือเด็กในชุมชนนี้นะครับใช้ที่นี่เป็นแหล่งพักผ่อนของชุมชนคือตอนเย็นๆเขามาเล่นน้ำกันดูจากนู่นครับเห็น ห่วงยางนะครับนั่นคือร่องรอยครับว่าตอนเย็นๆเนี่ยเด็กเขาจะมาเล่นน้ำกันนะครับนี่ครับก็คือความดีใจนะครับและ เจ้าของพื้นที่บอกเราว่าเวลาเขาเล่นน้ำกันไปเนี่ยเขาเล่นไปด้วยกินน้ำไปด้วยเรามาชิมน้ำว่าจริงๆมันเป็นยังไงนะครับไม่รู้ว่าเขาหลอกเราหรือเปล่านะครับ น้ำจืดสนิทครับ กินได้เลยนะครับ ไม่มีกลิ่นจืดสนิทเลยครับแล้วก็อุณหภูมิของน้ำเย็นนะครับตอนนี้เกือบบ่าย 2ครับแดดค่อนข้างร้อนนะครับแต่อุณหภูมิน้ำที่นี่เย็นนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดู ว่านอกจากสะดือเราทำสะดือเพิ่ม2จุดนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับเห็นเป็นท่อๆอยู่นั่นน่ะคือ ธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดที่เราทำไว้รอบเลยนะครับ เพื่อเก็บน้ำมิฉะนั้น บ่อน้ำสระน้ำนี้เก็บน้ำไม่ได้นะครับตอนนี้ เราทำระบบปิดไว้เยอะน้ำถึงเก็บไว้เยอะและเราถ้าเกิดมองเนี่ยจะเห็นลูกปลาเต็มไปหมดเลยนะครับ มีลูกปลาว่ายน้ำอยู่เต็มไปหมดเลย นะครับ โอ้โหใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบน นะครับไปดูพื้นที่โดยรวมครับว่าเป็นยังไงหลังจากทำการแก้ไขแล้วนะครับก็ดีใจนะครับชื่นใจกับเจ้าของพื้นที่ด้วยนะครับ นะครับก็อย่างที่บอกให้ฟังนะครับ นี่คือ บ่อน้ำของชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ติดกันครับอยู่ติดกันแค่นี้เอง นะครับ อยู่ติดกันแค่นี้เองนะครับ มาดูบ่อนี้นะครับ ดูนะครับว่าแทบจะไม่มีน้ำอยู่เลยนะครับทั้งที่อยู่ในฤดูฝนนะครับแทบจะไม่มีน้ำเหลือเลยและน้ำที่เห็นนะครับคุณภาพน้ำแตกต่างกันยังได้ชัดเจน นะครับน้ำน้อย ปริมาณน้ำน้อยนะครับและคุณภาพน้ำก็ไม่ดีด้วย นะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเราทำธนาคารน้ำใต้ดินได้ถูกต้องเนี่ยนะครับเราจะเก็บน้ำได้ดีปริมาณเยอะนะครับและคุณภาพน้ำดีด้วยครับ ครับก็เดี๋ยวจะพาไปดู รอบๆพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าพื้นที่กว้างนะครับต้องขับรถนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ครับ เอาเดี๋ยวมาดูคลองไส้ไก่กัน ว่าเป็นยังไงครับว้าว ลงไปดูคลองไส้ไก่กันครับ ครับก็ นอกจาก ระบบธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดที่เราทำเป็นระบบเล็กนะครับที่ทำรอบนะครับ ทำรอบสระน้ำลูกนี้นะครับเราก็จะมี ธนาคารน้ำใต้ดินขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ลึกอยู่ประมาณ3 เมตรนะครับ ลงไปข้างล่างนะครับก็ใส่วัสดุนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าที่หลุมธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดที่อยู่ข้างบนเนี่ยแล้วก็เราเห็นว่าข้างบนแห้งหมดเลยนะครับไม่มีความชุ่มชื้นไม่มีความชุ่มชื้นให้เห็นเลยนะครับมาดูว่าในนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละ ลองฟังเสียงใกล้ๆนะครับ โอ้โหน้ำอยู่ตื้นมากนะครับลองอีกหลุม ดูนะครับ โอ้โหน้ำเต็มเลยนะครับเอาอีก อันนึงนะครับ อุ้ยใหญ่ไป นี่แล้วกัน น้ำเยอะนะครับ แสดงว่ามีน้ำกักเก็บอยู่ ระดับตื้นด้านบนนะครับ ซึ่งการเก็บน้ำระดับตื้นด้านบนอย่างนี้แหละครับ เลยทำให้น้ำในสระใหญ่ มีระดับสูงขึ้น และมีการเก็บน้ำได้มากขึ้นนะครับ นี่คืออานิสงส์นะครับ จริงๆเราทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดแบบใหญ่เนี่ย ไว้เยอะมากนะครับในพื้นที่นะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ย เป็นที่ที่ขึ้นชื่อว่าแล้งสาหัสนะครับอำเภอพยุหะคีรีตำบลเขาทองเนี่ยแล้งสาหัสมากนะครับ เราถึงต้องมีการเก็บน้ำแบบ hard เลย เต็มพื้นที่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนอีกนะครับ ครับก็มา ถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เราทำคือเป็นคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่ตัวเนี้ยนะครับ ตรงนี้เดิมพื้นที่อย่างที่เห็นครับ แห้งแล้งนะครับ ไม่มีน้ำนะครับ เราก็เลยมีการจัดทำ คลองไส้ไก่นะครับ ซึ่งในหลายพื้นที่นะครับณปัจจุบันนี้คลองไส้ไก่ไม่มีน้ำนะครับ แต่ดูคลองไส้ไก่ที่นี่ครับ ดูครับ ดูสภาพดินนะครับ ดูสภาพดินนะครับ เป็นหินลูกรังนะครับ โอ้ ใช้ได้เลยนะครับ ของไส้ไก่ถือว่ามีน้ำดีนะครับ น้ำดี น้ำดีมากทั้งลำรางเลยนะครับ ทั้งลำรางเลย นะครับ น้ำของไส้ไก่เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยมีหน้าที่คือรับน้ำจากแนวเขตที่ดินนะครับ เราเอาคลองไส้ไก่เป็นแนวเขตที่ดินนะครับ เวลาฝนตกมาให้ ลำเลียงน้ำเข้ามาสู่กลางพื้นที่ เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กลางพื้นที่นะครับ เพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เนี่ย พื้นที่เป็นพื้นที่กว้างเป็นลานกว้างนะครับ พื้นที่ตรงกลาง นะครับ ในช่วงฤดูร้อนนะครับ ก็จะร้อนนะครับ เพราะดินขาดความชุ่มชื้นนะครับ เราเลยทำคลองไส้ไก่รอบพื้นที่นะครับ เพื่อรับน้ำที่แนวเขตของพื้นที่ แล้วลำเลียงน้ำเข้ามาสู่กลางพื้นที่นะครับทำให้เจ้าของบ้านนะครับ สามารถอาศัยอยู่ ได้ดีนะครับ มีอุณหภูมิดีตลอดทั้งแปลงนะครับ เพราะเวลาเราเข้ามาอยู่อาศัย ในพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับ เราคงต้องการให้ทั้งพื้นที่ของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้น นะครับ ให้เสมอทั้งพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะ ที่สระน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นการทำคลองไส้ไก่ถ้าทำได้ถูกวิธีนะครับ นอกจากจะเป็นการลำเลียงน้ำ เพื่อใช้ในการเกษตรนะครับนี่เขาทำการเกษตรนะครับ ด้วยนะครับ ก็จะช่วยในการ กระจายความชื้นให้ ในพื้นที่นะครับ ก็จะทำให้ในช่วงของฤดูร้อนนะครับ ในพื้นที่ของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้น เก็บเอาไว้ต่อสู้ปัญหา ความร้อนในช่วงนั้นได้นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูต่อครับ ค่อนข้างกว้างครับไปดู ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเนินนี้นะครับเนินที่เราเห็นสูงๆนี่นะครับ ความสูงก็เกือบ บ้าน2ชั้นครึ่ง3ชั้นนะครับ เนินดินเนินนี้เนี่ยนะครับ ดินทั้งหมด ที่เรากำลังขึ้นไปเนี่ยนะครับ เป็นดินที่ได้จากการขุดสระลูกนี้นะครับ ก่อนที่ทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ คือเจ้าของพื้นที่เนี่ย ได้ ขุดนะครับ เพื่อเอาดินขึ้นมา สำหรับที่จะ สร้าง บ้านนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้เลยครับว่าดินเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับดูครับดู โหดูดินนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครกำลังจะทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดนะครับที่เป็นการขุดสระเนี่ยนะครับ แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องขุดสระใหญ่มากหรือลึกมากนะครับเพราะนี่คือตัวอย่างนะครับเดิมของเขาเนี่ยขุดใหญ่และลึกมากนะครับ เนี่ยครับดินขึ้นมาถมขนาดนี้เลย สูงกว่าตึก3ชั้นอีกนะครับ แต่ก็ไม่สามารถเก็บน้ำได้นะครับ แต่พอ เรามาทำการแก้ไขด้วยการทำระบบปิดเนี่ยนะครับโดยรอบพื้นที่นะครับแล้วมาทำสะดือ สระน้ำให้ถูกต้องเนี่ยนะครับก็ทำให้สระน้ำลูกนี้เนี่ยกลับมีน้ำได้นะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยถ้าผมได้มาทำพื้นที่นี้ตั้งแต่แรกเนี่ยผมก็จะไม่ขุดสระใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่เนื่องจากว่า ทางพื้นที่ทำไว้แล้วนะครับเราก็มาแก้ไขให้นะครับเพราะว่าเจ้าของพื้นที่เนี่ยได้ ไปกราบขอความอนุเคราะห์ท่านหลวงพ่อสมานนะครับถึงที่วัดบุญเรืองสุวรรณารามนะครับท่านหลวงพ่อก็ได้ เมตตาครับ มอบหมายภารกิจให้มาช่วยเหลือนะครับผมจำได้ว่าเรามาแก้ไขพื้นที่นี้นะครับ ประมาณเดือน ตุลาของปี 2566 นะครับซึ่งก็ ยังไม่ได้รับน้ำฝนเลยนะครับยังไม่ผ่านฤดูฝนเพิ่งจะเจอต้นฝนเพียงไม่เท่าไหร่แต่น้ำที่มาเนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าไม่ใช่เกิดจากการหลากของน้ำฝนเพราะไม่มีทางเข้าของน้ำฝนและดินที่นี่ ก็ยังแห้งสนิทอยู่ นะครับไม่มีตรงไหนเจิ่งนองนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำนี้คือน้ำที่เก็บซับ มาซึมมาเมื่อมีฝนตกแล้วมีการซับเก็บแล้ว มาขึ้นที่นี่นะครับเพราะในบริเวณโดยรอบของเขาทองณปัจจุบันนี้นะครับ โดยรอบเนี่ยนะครับไม่มีน้ำ นะครับ บางที่มีน้ำขังอยู่บ้างแต่ก็เป็นสีโอวัลตินครับ ไม่ใสแบบนี้นะครับ ลองดูครับ นี่คือบริเวณที่ เจ้าของบ้านนะครับจะเอาไว้สร้างบ้านนะครับซึ่งค่อนข้างจะอยู่สูงเลยครับมองเห็นวิวไกลๆเลยนะครับเหมือนภูเขาลูกนึงเลยนะครับก็ เป็นวิวอีกแบบหนึ่งครับ จะพามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เราพาไปดูคลองไส้ไก่เมื่อสักครู่นะครับ ตรงนู้นครับนั่นคือคลองไส้ไก่นะครับ ตอนนี้คลองไส้ไก่มีน้ำหมดนะครับ มีน้ำเต็มเลยนะครับ คลองไส้ไก่ตัวนี้นะครับก็จะ วิ่งเลาะมากับแนวเขตพื้นที่นะครับแนวเขตของที่ดินนะครับเราทำเพื่อเป็นแนวเขตที่ดินส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการลำเลียงน้ำ เอาความชื้นเข้าสู่ใจกลางของพื้นที่นะครับทำให้พื้นที่ที่มีพื้นที่กว้างเนี่ยมีความชื้น สม่ำเสมอนะครับคนหรือสัตว์ที่อยู่ที่นี่ก็จะได้ มีความชุ่มชื้นไม่ร้อนอบอ้าวครับ ก็ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าเรามาเยี่ยมพื้นที่โดยที่เจ้าของพื้นที่ยังไม่รู้นะครับต้องขออนุญาตคุณไว้ด้วยนะครับ การที่มาเยี่ยมพื้นที่นี้เพื่อที่จะ เป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่กำลังจะทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดนะครับคือหรือการขุดสระนะครับใครที่มีชุดความรู้ที่บอกว่าต้องขุดสระให้ถึงชั้นหินอุ้มน้ำถึงจะมีน้ำได้ถึงเก็บน้ำได้นะครับ บางครั้งนะครับนี่แหละครับนี่คือตัวอย่างนะครับ เจ้าของพื้นที่เนี่ยเคยได้รับความรู้เรื่องนั้นครับว่าจะต้องขุดให้ถึงชั้นหินอุ้มน้ำนะครับผลปรากฏว่าขุดซะใหญ่เลยนะครับลึกด้วยนะครับจนดินมากองเป็นขนาดตึก3ชั้นเนี่ยนะครับ เพื่อที่เพราะว่าไม่รู้จะเก็บดินไปไหนนะครับ สุดท้ายไม่ได้น้ำนะครับ เราต้องมาแก้ไขนะครับด้วยการทำระบบปิดแล้วก็มาทำสะดือให้ถึงมีน้ำนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะขุดเยอะขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้ลองคำนวณดีๆก่อนนะครับมิฉะนั้นท่านจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายที่ ต้องจ่ายเยอะมากนะครับเรื่องดินที่จะต้องมีปัญหาเรื่องของการจัดเก็บนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับว่าให้ศึกษาดีๆนะครับการขุดธนาคารน้ำใต้ดินไม่ใช่เป็นการขุดหาน้ำนะครับแต่จุดประสงค์คือขุดเก็บน้ำให้ได้ นะครับไม่ใช่เป็นการขุดหาน้ำนะครับแต่เป็นการขุดเก็บน้ำให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นสระไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนะครับไม่จำเป็นต้องใหญ่มากขึ้นอยู่กับพื้นที่ของท่านนะครับพยายามจัดให้เหมาะสมกับธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดนะครับเก็บน้ำให้มากนะครับ เมื่อเก็บน้ำมากน้ำในสระของเราก็จะมีได้มากนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องขุดใหญ่ลึกๆเกินไปบางทีก็จะเป็นการสิ้นเปลืองนะครับสิ้นเปลืองค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไว้เป็นอีกเคสหนึ่งสำหรับศึกษานะครับสำหรับผมนะครับต้องขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับหลังจากคลิปนี้อาจจะมีรูปภาพเดี๋ยวให้แอดมินใส่รูปภาพของขั้นตอนการทำงานไม่ใช่ขั้นตอนครับเป็นรูปบรรยากาศตอนการทำงานที่นี่นะครับตอนนั้นร้อนมากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะเพราะที่นี่เป็นหินครับดูครับนี่คือหินนะครับ หินทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็บอกได้ว่าพื้นที่ที่เป็นหินก็สามารถกักเก็บน้ำได้เช่นกันถ้าทำได้ถูกต้องและคลองไส้ไก่ นะครับถ้าทำได้ถูกต้องนะครับคลองไส้ไก่ก็จะมีน้ำใช้ได้ทั้งคลองนะครับไม่กลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่าให้เสียผลประโยชน์ครับ ผมขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดตาม ได้ทางเพจหรือ Facebook ธนาคารน้ำใต้ดิน Ground Water Bank ครับหรือว่าติดต่อได้หรือชมคลิปได้ทาง YouTube ช่องสถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณครับผมรัตนศักดิ์รัตนมณีขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ ครับก็ เมื่อสักครู่นะครับเราอยู่ที่พื้นที่ของคุณไว้นะครับก็อยู่ใกล้ๆกันครับเพียงห่างกันเพียงประมาณสัก200 เมตรนะครับตรงนี้เรียกว่าเขากลางนานะครับเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่นี้ ชาวบ้านไม่ได้ใช้ประโยชน์มาหลายสิบปีครับเพราะว่าแห้งแล้งมากนะครับในช่วงฤดูฝนของทุกปี ไม่เคยมีน้ำขังเลย นะครับแต่หลังจากที่เราทำธนาคารน้ำใต้ดินพร้อมกับพื้นที่ของคุณไว้นะครับมาดูครับ มาดูที่ บ่อนี้นะครับ เราใช้เวลาในการทำงานที่นี่นะครับเพียงแค่2 วันนะครับเป็นงานจิตอาสาเพื่อให้ชุมชนที่นี่เห็นว่าถ้าทำธนาคารน้ำใต้ดินได้ถูกต้องเนี่ยนะครับก็จะสามารถกักเก็บน้ำได้นะครับน้ำที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นน้ำที่มีตั้งแต่เราทำธนาคารน้ำใต้ดินวันแรกเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีน้ำคงอยู่อย่างนี้ตลอดปีนะครับแล้วน้ำนี้นะครับ ก็เป็นที่อาศัยใช้กินของวัว นะครับปกติเนี่ยจะมีชาวบ้านนะครับพา เลี้ยงวัวมาที่นี่ครับ ถ้ามาเมื่อก่อนก็ไม่มีน้ำกินเป็นที่พื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับแต่ปัจจุบันนี้พื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีน้ำให้วัวกินผ่าน1 ปีมาแล้ว นะครับทั้งที่ไม่มีฝนลงมาเติมเท่าไหร่นะครับแต่น้ำที่ท่านเห็น เราดูอีกทีครับน้ำ สีของน้ำ ใส เลยนะครับ ใสสะอาดผ่านมา1 ปีก็ยังใสสะอาดเหมือนเดิมและมาดูบ่อน้ำลูกที่2นะครับ น้ำเหล่านี้ไม่ได้ลึกนะครับ สระลูกนี้ลึกประมาณสักเมตรครึ่งนะครับ เมตรครึ่งเท่านั้นเองนะครับ ประมาณเมตรครึ่งแต่ดูน้ำครับมีทั้งปีนะครับ น้ำที่เห็นนี่มีทั้งปีและก็มีวัวเป็นร้อยๆตัวนะครับมาใช้อาศัยกินน้ำที่นี่ นะครับมีวัวเป็นร้อยๆตัวมาใช้อาศัยกินน้ำที่นี่ นะครับก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งครับตรงนี้เรียกว่าเขากลางนาของตำบลเขาทองอำเภอพยุหะคีรีนะครับตอนที่เรามาทำเนี่ยก็เป็นงานจิตอาสานะครับมาทำ2 วันนะครับโดยที่คุณไว้เจ้าของพื้นที่นะครับเป็นคนที่ออกเงินในการ จ้างแมคโครซื้อวัสดุอุปกรณ์นะครับส่วนผมก็มาช่วยควบคุมและออกแบบให้นะครับผ่านมานะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วจนณปัจจุบันนี้ที่นี่มีน้ำให้สัตว์ไว้ได้กิน มีน้ำให้วัวที่เขามาเลี้ยงวัวได้กินเป็นร้อยๆตัวมีน้ำให้สัตว์ในพื้นที่ของเขาทอง ที่กลางนานี้ได้กินและที่สำคัญมีน้ำเป็นประจักษ์พยานได้ว่า ที่นี่เมื่อก่อนไม่เคยมีน้ำเลยเป็นเวลาหลายสิบปี หลังจากที่ทำธนาคารน้ำใต้ดินแล้วมีน้ำครับ ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งครับ ที่เอาไว้เป็นข้อพิสูจน์ครับว่าการทำธนาคารน้ำใต้ดิน ถ้าทำได้ถูกต้องไม่จำเป็นต้องทำใหญ่มาก วางตำแหน่งให้ดี คุณก็จะเก็บน้ำได้ดีครับ ขอจบคลิปนี้
มารวมใจกันจัดภัยให้สิ้น
เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ธนาคารน้ำใต้ดินของเรา